สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาชมสถานที่ที่พวกเราจะทำโคกหนองนาเป็นชุมชนนารวยของเรานะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่พวกเราจะสร้าง รีสอร์ทนะสร้างชุมชนนารวย ตอนนี้ก็กำลังทยอยปรับพื้นที่ทางรถนะครับ หลาย ๆ อย่างให้เข้าไปได้เนาะทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่พวกเราจะเอาไว้ประชุมสัมมนาแล้วก็พักผ่อนกันนะครับ จะ ค่อยๆทยอยสร้างรีสอร์ททีละหลังทีละหลังนะครับ แล้วก็ทำโปรเจกต์ของนารวยของเราให้เกิดนะครับ ทีละจุดทีละจุดทีละอย่างไป นะครับตอนนี้ก็ถือว่าพวกเราก้าวเข้ามาได้หลายร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆแล้วนะครับ โครงการแต่ละโครงการก็เริ่มทยอยเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เราก็จะปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับร้านค้านารวย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ตั้งแค่ทิ้งสิ่งกว่าล้ำฟื้นฟูทุกสันก็สิ่ง ส่งแสงเซลล์ที่เสียหายคืนความสมดุลให้ดี ดารอยลาโรเล็กส่งขึ้นสารแห่งความรำรางวัลยุคสมัยใหม่ เชียนเรื่องจนตัดชีวิต สู่คือ ทายห้องรัก ดารอยลาโรรักสื่อสารกันสร้างความเข้าใจ รูปกูรับบ่มีเรื่อง สารสวรรค์โลกไปใหม่ ดารอยขึ้นสะพานเชิญโลกลึกใจ นึกกับภาพในคงดา ท่านมนรื่นวงใจ นรยลาโดลักกังพันปันคดีสร้างสิ่งนั้นสิ่งดี ปุกจะส่งลิบไม่รวมตั้งกูกูรานปารอยกสานเสลาง สั่งลันข้างใน จากขึ้นไปที่ทำงานสู่ป่าคีโรชุม จากโคมฟ้าสีไทย สู่แสนคอยนั้นว่า นารวยลาโลลักสัน เพื่อปาฏิหาริย์ซ่อนรอยปันที่รันลาน คือความหวัง คือทางรอดคือนิรันดร์